เอาดิโคตรเยอะเลยอะปลา เริ่มรู้แล้วเริ่มแตกออกข้างนอก เอ้าโดนอีก สุดยอด โอ้โคตรมันนะลองเนี้ย โอ้ บอกแล้วกบยางแก้คันจิ๋วของมันต้องมี เต็มปากเต็มคำอายาไปเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ จะหมดแล้ว4-5 ตัวแล้วตรงเนี้ย สุดยอดครับ